สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว สตูลกับเสือน้อยมาแล้วค่ะ มารายงานตัวกับพ่อพ่อแม่ในวัน ตรุษจีนนะลูกนะ แต่วันตรุษจีนแต่สตูลเป็นเด็กกล่องค่ะ วันนี้สตูลขอเป็นเด็กกล่อง พอดีวันนี้แม่เอากล่องให้เล่นค่ะ พอดีกล่องใส่ของมาแม่กิ่งก็เลยเอาไปให้เขาเล่นกัน ดูนะคะ นางจับจองกล่องคนเดียวเลยค่ะ น้องๆอยากเล่นไม่ยอมให้เล่น แล้วก็แต่ละคนพากันช่วยกันกัดกล่องค่ะ กัดกระดาษกันเด็กๆ ดูนะคะ ดูสตูลของเราโอ้กัดเป็นจริงเป็นจังมากเลยลูกฮะโอ้ยสตูลของแม่เดี๋ยวฟันก็หักกับลูก กัดเป็นจริงเป็นจังมากเลยนะคะ น้องๆก็กัดตาม กัดคนละมุมคนละมุม แย่งกันกัดคนละมุมค่ะ ไม่สนใครอ่ะ ไม่สนใครเลยแม่ หนูขอเล่นอย่างเดียว หนูขอกัดกล่องอย่างเดียว หวง หวงกล่องค่ะ น้องก็อยากเล่นด้วยเหมือนกัน อยากเข้ากล่อง แต่พี่สตูลของเราเข้ากล่องเต็มกล่องเลยค่ะ ดูนะคะ สาวน้อยของเรา มีความสุข มีความสุขกับการเล่นกล่อง มีความสุขในวันตรุษจีนน่ะลูก ฮะ วันนี้พวกหนูได้กินไก่ค่ะ วันนี้แม่ต้มไก่ให้กิน มื้อเย็นของเด็กๆได้กินไก่กันนะคะ พอดีไก่ที่แม่กิ่งไหว้อะแม่กิ่งเอาให้ลูกๆกินทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือเลาะเลาะเอาแต่เนื้อ เลาะเอาเนื้อแล้วก็สับสับสับเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วแม่กิ่งก็เอาไปต้ม ไปต้มอีกทีนึง พอเป็นชิ้นเล็กเสร็จไปต้มอีกทีนึง แล้วก็มาให้พวกเขากินทั้งเอ่อกลุ่มข้างหลังบ้านแล้วก็ในบ้านค่ะ กินกันอย่างอร่อยอร่อยมากๆ กินไก่ตัวหนึ่งเลยนะลูกนะวันนี้นะ แม่ไม่ได้กินเลยค่ะไก่เด็กๆให้เด็กๆกินหมดเลย เนี่ยค่ะ กินเสร็จก็มีความสุขกันมากมายแล้วก็เล่นกล่องกันต่อ เสือน้อยทั้งสี่ ดูดูนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะอุ้ยแกล้งกับน้องเล่นกับน้อง พ่อพ่อแม่เห็นคลิปนี้แล้วก็คงดูไปก็คงยิ้มตามไปนะคะ ยิ้มตามกับความสุขของสตูล นอนดูนอนกล่องนะคะ เต็มกล่องเลย ลูกสาวใครเนี่ยฮะ อะลูกสาวใครเนี่ยเต็มกล่องเลย แยบน้อง แยบน้อง สตูลก็ออกมาให้น้องให้น้องเล่นบ้างสิลูก ฮะ น้องก็อยากเข้าไปในกล่องบ้างอ่ะลูกอุ้ยคนสวยของแม่เนี่ย จะครองกล่องคนเดียวเลยเหรอลูก วันนี้ดูเด็ก ดูสตูลกับน้องๆเล่นกันไปยาวๆนะคะ สาวน้อย สาวน้อยในกล่อง อ่ะปูนปูนปูนเอาลากกล่องเลยลูกลากกล่องปูนปูนปูน มีใครอยากได้ไหมคะเดี๋ยวแม่กิ่งจะส่งให้เป็นของขวัญวันตรุษจีนค่ะ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คนไหนอยากได้คะ คนไหนอยากได้ก็ส่งไลค์มาเลยค่ะ ส่งไลค์มาเดี๋ยวแม่กิ่งจะส่งให้พรุ่งนี้ค่ะ ออกแล้วค่ะ พอพอแม่บอกว่าจะส่งให้ เอฟ ซี รีบกระโดดออกจากกล่องเลยกลัว นางกลัวแม่ส่ง นางกลัวแม่ส่งไปอยู่บ้านอื่น บอกสตูลไม่เอาสตูลอยากอยู่กับแม่ ทีนี้ก็เป็นคิวของเสือน้อยค่ะ คิวของเสือน้อยสี่กุมาร มีบางท่านถามมาบอกว่าแม่สายลุงเป็นยังไง แม่สายลุงไปทำหมันนะคะเดี๋ยววันจันทร์แม่กิ่งก็จะไปรับน้องกลับมาแล้วค่ะ ใช่ไหมลูก อะคนสวยไม่อยากไป ไม่อยากไปอยู่ที่อื่นเหรอลูก ฮะ สตูลอยากอยู่กับแม่เป็นลูกแม่เหรอลูก อยากอยู่เป็นลูกแม่กิ่งค่ะ เสือน้อยก็เล่นกล่องกันอย่างสนุกสนานนะคะ ชอบกันพอดีกล่องอันนี้กระดาษมันจะเป็นกระดาษอ่อนๆค่ะเด็กๆก็เลยกัดกันง่าย กัดกันกัดกันขาดได้ง่ายค่ะ รุ่นใหญ่ก็นอนตะมุตะมิกัน ทองก้อนครับ ผมทองก้อนครับ ทองก้อนนะคะอันนี้พี่ทองแท้ครับ อันนี้ทองอ้นค่ะ อ่ะลืมตาหน่อยสิลูกตาอยู่ไหนอะเนี่ยฮะ ทองก้อนกับทองอ้นตาเขาจะไม่ค่อยเห็นค่ะเพราะว่าตรงช่วงตาจะเป็นสีดำเนาะ จะเดินไปไหนจะเดินไปไหน กุมารน้อยยังเล่นไม่เลิกนะคะ ยังสนุกกับกล่องอยู่แม่ กว่าพี่สตูลจะออกมาให้พวกหนูเล่นได้ขอพวกหนูเล่นก่อน ดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ ดูทองหยิบของเราค่ะดูหุ่นเขา สูงใหญ่ แม่กิ่งก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มีความสุขในวันตรุษจีนนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆค่ะ เฮงๆรวยๆ รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ปีใหม่ของจีนเนาะ สนุกกันมากเขา สนุกกันมากเลยเหรอลูก โอ้ยเสือน้อยของแม่เนี่ยสายฟ้าก็อยากเล่นกับน้องมั่ง ถึงแม้จะใส่คอล่าแต่ว่า ก็ทำได้ทุกอย่างนะคะ ไปขู่เกเรพี่ทองก้อนก็ได้ค่ะ ถึงแม้จะใส่คอล่า แสบสุดๆสายฟ้าของเรา ไม่รู้ว่าถ้าถอดคอล่ามาแล้วจะเกเรแค่ไหน ดูแววแล้วน่าจะไม่ต่างจากทองพูนค่ะ หนีหนีจากกล่องก็มาปั้มกันต่อใช่ไหมลูก หนีจากกล่องก็มาปั้มกันตรงเบาะต่อแม่ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ